สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้เป็นเมนูผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากส่วนผสมก่อนเลยอันนี้เป็นเนื้อปลากรายนะครับประมาณ250กรัม คือโจ๊กซื้อมาครึ่งกิโลมันเยอะเกินก็เลยแบ่งมานะครับเพราะว่าเราจะทำแค่จานเดียว เดี๋ยวเราจะไปโขลกอีกทีนึง เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมอื่นๆดีกว่า ผัดฉ่าโจ๊กจะใส่ใบโหระพานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใบกะเพราใส่ใบกะเพราได้แต่โจ๊กจะทำผัดฉ่าแล้วใส่ใบโหระพาเป็นหลัก มาดูในส่วนของเครื่องผัด อันนี้เครื่องผัดนะครับ เครื่องผัดโจ๊กก็จะมี4อย่าง ไม่รู้ว่าเหมือนของเพื่อนๆหรือเปล่านะ ก็พริกอันนี้จะใช้พริกแดงหรือพริกเหลืองก็ได้นะครับ กระเทียม พริกไทยแห้งเม็ดนะครับ รากผักชีนิดหน่อย สำหรับโจ๊กนะครับนี่คือเครื่องผัดฉ่าโจ๊ก มาดูเครื่องปรุงหลักๆเลยมีแค่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็เริ่มจากเกลือป่นเล็กน้อยอันนี้เอาไว้สำหรับใส่เนื้อปลาตอนที่เราโขลกนะครับเพื่อนๆก่อนเอาไปลวก น้ำตาลทรายเล็กน้อยนะครับเอาไว้ตัดรส น้ำมันหอยหรือซอสหอยนางรมแล้วก็น้ำปลาครับ ต่อไปเป็น ผักต่างๆที่เราใช้โรยนะครับสมุนไพรต่างๆก็ กระชายซอย1ถ้วยเล็กๆนะครับ พริกไทยอ่อนนะครับ ใบมะกรูดนี่นะครับ แล้วก็พริกชี้ฟ้าหรือพริกเหลืองก็ได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ก็คือใส่ตกแต่งให้มันมีกลิ่นหอมด้วยแล้วก็สีสันน่าทานนะครับโอเค ระหว่างนี้เดี๋ยวเราต้องโขลกเครื่องกันก่อนก็เดี๋ยวเริ่มจากเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มโขลกเครื่องผัดก่อนนะครับก็เริ่มจาก พริกไทยเม็ดนะครับ อันนี้ก็มันกระเด็นก็ ค่อยๆกดลงไปนิดนึงก่อนก่อนจะโขลกแรงนะครับ นี่นะครับตามด้วย รากผักชี ลงไปเลย นี่นะฮะแล้วก็พริกนี่ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดนะครับก็โขลกให้มันแหลก ละเอียดเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าชอบแค่ไม่เผ็ดมากแล้วพอมีสีสันชิ้นสวยๆก็โขลกอย่างโจ๊กนะครับแค่พอแหลก นี่นะครับ ตบท้ายด้วยกระเทียมนะครับในส่วนของเครื่องผัด วันนี้อากาศค่อนข้างร้อน เหงื่อซึมเลยผม แอร์ยังช่วยไม่ได้ตอนนี้ นี่นะครับเครื่องผัดโจ๊กจะประมาณนี้คือโจ๊กจะไม่โขลกละเอียดมากนะครับก็จะแค่พอแหลกๆนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปโขลกเนื้อปลากันดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปลวกเป็นก้อนอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะฮะตอนนี้เดี๋ยวเราเอาเนื้อปลาลงไปโขลกนะครับเพื่อให้เนื้อปลามันเหนียวนะครับ ก็คือเนื้อปลาของเราที่เราเตรียมไว้นี่แหละแล้วก็ เกลือนะครับ เล็กน้อย แล้วคราวนี้ก็ โขลกไปเรื่อยๆครับประมาณสัก 8-10 นาทีนะครับมันจะได้เนื้อปลาที่เหนียวหนึบมากตอนที่เราเอาไปปั้นเป็นก้อนนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราโขลกมานะครับมันจะเหนียวหนึบอย่างนี้เลยคือดึงสากแทบไม่ขึ้นนะครับก็โอเค เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปลวกกันดีกว่า ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็น้ำเราเริ่มเดือดแล้วนะครับนี่คือเนื้อปลาที่เราโขลกไว้เมื่อกี้นะครับมันจะเป็นก้อนๆค่อนข้างแข็งเลยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะ ลวกเป็นชิ้นนะครับ จะได้เอาไปผัดได้ง่ายเนี่ยครับมันจะเหนียวเหนียวเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลย โจ๊กขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าถนัดสุดแล้ว ครับใส่ลงไปเลย อันนี้ต้อง จำนิดนึงว่าเราใส่โซนไหนลงไปก่อนนะครับเพราะว่ามันจะสุกก่อนหรือไม่ก็ทำให้มันเร็วๆนิดนึง ใส่ยากหน่อย เพื่อนๆต้องเอามือจุ่มน้ำเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันจะเหนียวติดมือถ้าเกิดเราโขลกกับเกลือมาแล้วนะครับ อันนี้สำคัญเลยเพราะไม่งั้นมันจะทำให้เรา จับขึ้นมาปั้นเป็นแผ่นๆแบบนี้ไม่ได้ นี่นะครับ หรือเพื่อนๆใช้ช้อนก็ได้นะครับแต่ช้อนจะค่อนข้างช้านิดนึงถ้าไม่คล่อง แต่ถ้าคล่องแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าสะดวก ดูได้ยังไงว่ามันสุกแล้วง่ายๆเลยครับ การลวกเหมือนลวกลูกชิ้นเลยครับสุกแล้วมันจะลอยขึ้นแค่นั้นเองง่ายๆ หลักการเดียวกันกับการทำลูกชิ้นเลยครับ โอเคคราวนี้ก็รอให้สุกทั้งหมดนะครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้สุกทั้งหมดแล้วนะครับเพราะว่าลอยขึ้นมาหมดแล้ว โอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวเราตักมาพักหรือเพื่อนๆจะไปน็อกน้ำแข็งก็ได้นะครับเพื่อให้มันกรอบเด้งแต่เนี่ยเห็นไหมมันเด้งๆแล้วฉะนั้นโจ๊กไม่น็อกละ เพราะเดี๋ยวเราจะผัดเลย โอเคครับผม ก็เดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตเอาน้ำออกก่อนแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวมาผัดกัน ครับผมก็เริ่มจากน้ำมันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าใช้น้ำมันอะไรวันนี้ใช้เป็นน้ำมัน มะกอก เดี๋ยวเร่งที่ดูดควันนิดนึง มันจะต้องฉุนแน่นอนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเครื่องที่เราโขลกเอาไว้นะครับ เครื่องผัดฉ่าเนี่ยลงไปผัดจนหอมเลยนะครับ ตรงนี้จะฉุนแสบจมูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครทำในหอพักนี่ น่าจะนอนลำบาก ถ้าไม่มีที่ดูดควันเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ เพราะว่าเคยผัดฉ่าตอนที่อยู่หอพักเหมือนกัน เรียบร้อยครับ เจ้าของหอด่า นี่นะครับ ผัดมาจนเครื่องผัดเราเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ก็เป็น เนื้อปลากรายที่เราลวกไว้เมื่อกี้นะครับ เอาลงไปผัดเลย ต้องผัดให้พริกกระเทียมอะไรพวกนี้มันเหลืองนิดนึงนะครับ มันจะได้หอม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียรส เพราะว่ามันจะเหม็นขิว เหม็นเขียวนั่นเอง ก็น้ำเปล่าเล็กน้อยนะครับ นี่นะครับผม เนื้อปลาชิ้นแน่นๆเด้งๆเลย เสร็จแล้วตามด้วย กระชายนะครับ พริกไทยอ่อน พริกชี้ฟ้าหรือพริกเหลืองก็ได้ <coughs> อุ้ยฉุน ขอโทษครับ นี่นะครับ เพราะว่าเราอยากให้ผักพวกนี้มันสุกไปด้วย เราก็จะใส่ลงไปก่อนนะครับ ขอน้ำเพิ่มอีกนิดนึงวันนี้อยากเอาไปคลุกข้าว โอเค พอใส่ไปสักพักนึงนะครับ ก็ปรุงรสครับผมอันดับแรกก็คือน้ำตาลนะครับ เล็กน้อย น้ำปลาครับ ตบท้ายด้วย ซอสหอย นี่ครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วโรยใบมะกรูดครับผม เราก็รอสักครู่หนึ่ง รอให้มันมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดนะครับ แล้วเราจะตบท้ายด้วยใบโหระพา นี่นะครับ แล้วก็ใบโหระพา เพราะว่าเนื้อปลาเนี่ยมันสุกอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ เราแค่ผัดให้มันมีกลิ่นหอม แล้วก็รสชาติของผัดฉ่าซึมเข้าไปนะครับ ก็ผัดจนสลดนะครับแล้วก็ปิดไฟได้ โอ้ยแสบจมูกมากตอนนี้ เดี๋ยวขอปิดที่ดูดควันแป๊บหนึ่ง โอ้ย แสบจมูกมากครับขอโทษที ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมผัดฉ่าลูกชิ้นปลากรายของนายต้มโจ๊ก ก็เดี๋ยวนี้โจ๊กคงไม่จัดจานให้ดูแล้วนะครับเพราะว่าก็แค่ตักใส่จานแล้วก็ไปทานข้าวเนาะเพราะว่าข้าวโจ๊กสุกแล้วเตรียมตัวทานแล้ว ส่วนผสมต่างๆเดี๋ยวโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆลองทำทานดูคอมเมนต์แนะนำติชมพูดคุยยังไงก็ด้านล่างคลิปได้เลยครับผม วันนี้ขอบคุณมากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่องให้โจ๊กด้วยนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากเพื่อนๆบ่อยๆครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมาก